สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน มื้อนี้ก็ตกกล้าอีกแล้วพี่น้อง ไผไปมอดจักนะ จักก็มอดเองพี่น้อง <laughs> น้องดำเป็นคนคาดนา พ่อน้องดำเป็นตากล้องให้น้องดำพี่น้อง คือบ่คาดทางตัด เหยียบ มันเหยียบนี่ คาดทางตัดซะก่อน โอ้ย ตกกล้า สูบน้ำเอา ฝนบ่ตกพี่น้อง ได้ๆ ก็แช่ข้าวปลูกแล้วก็เลยตก สูบน้ำตก เอาตีนรถเหยียบก่อน ขี่ไถนี่ ให้มันเหยียบ โอ้ย ว่าบ่เหยียบบ่เหยียบอิหยัง ดูบรรยากาศยามนาพี่น้อง นาก็อยู่ชานห้วย เวลาฝนตกมาก็น้ำท่วมพี่น้อง รถสิตำไม้ซะเนาะ
ไปดีป้าลุง
เท่าที่ได้ก็ได้จูบน้ำตกกล้าพี่น้อง ยังบ่ทันพอ ยังข้าวปลูกอีกสองสอบพี่น้องเอ้ย รอเบิ่งผลซะก่อน คาดเลียนคลองเลียนคลองไป คาดลำเก่ามันนั่นแล้วเด้ เจ็ด ถ้าชมตอนหว่านพี่น้อง
สบายดีป้าลุง สบายดีสู่คู่ทุกคน ตุ๊จ้า ต่อป้าลุง พ่อน้องดำถ่ายให้ป้าลุงเอ้ย น้องดำค้าดนา ตุ๊จ้า ตุ๊จ้าไว้ ตุ๊จ้า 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 หว่านกล้าป้าลุง หลังจากคาดแล้วก็หว่านกล้า
มันยังลุ่มอยู่จ้า
สบายดี หว่านกล้า
หลังจากคาดแล้วก็พอดีมาหว่านเลยป้าลุงเอ้ย ป้าลุง มาฮอดนี่ก็ได้สมมาพาควรแล้วเนาะป้าลุงเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อป้าลุง บ๊ายบาย สบายดี